ราชภัฏสุรินทร์
ถิ่นตำไรซอยา ราชภัฏสุรินทร์ถิ่นตำไรซอดำเนินงานตามหลักสามกอหาเออหาเออเอยกรรมการกองทุนกิจกรรมหาเออหาเออเอยกรรมการกองทุนกิจกรรม
ด้วยปณิธานงาน To be number one
ไอยา
ด้วยปณิธานงาน To be number one
รณรงค์ป้องกันหาเออหาเออเอยผลักดันห่างไกลเหล้ายาหาเออหาเออเอยผลักดันห่างไกลเหล้ายา
ตามยุทธศาสตร์สามยอเพื่อพัฒนา
ไอยา
ตามยุทธศาสตร์สามยอเพื่อพัฒนา
เยาวชนคนของประชาหาเออหาเออเอยวัฒนาสถาพรหาเออหาเออเอยวัฒนาสถาพร สวัสดีค่ะ พวกเราแกนนำชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
กระผมนายพีรพงศ์บรรจุงามประธานชมรมครับ
ดิฉันนางสาวชุตินาอาริรมรองประธานชมรมค่ะ
ดิฉันนางสาวปฐมพรสุพรหมผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
และดิฉันนางสาวธัญดาจันปรุงเลขานุการชมรมค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการดำเนินงานตลอดระยะเวลา หก ปีเต็ม
หกปีเต็ม
โดยรอบมหาวิทยาลัยเต็มไปด้วยสถานบันเทิงทำให้นักศึกษามีความเสี่ยงต่อการเข้าสู่วงจรยาเสพติดได้ง่าย จังหวัดสุรินทร์ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เข้าสู่สถานศึกษานำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับมหาวิทยาลัย รับโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เข้ามาดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล จึงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพราะชมรมของเรามีวิสัยทัศน์ที่ว่า
ร่วมคิดร่วมใจร่วมทำโดยยึดความต้องการสร้างความสนใจใส่ใจความทันสมัยของสมาชิก
เพราะจุดนี้เองทำให้เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยในปีการศึกษานี้มีสมาชิกทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบหก คน มีหลักฐานข้อมูลที่ชัดเจนและสามารถตรวจสอบได้ และการดำเนินงานของชมรมเรานะคะ คือการยึดเยาวชนเป็นศูนย์กลาง สร้างความเข้าใจเข้าถึง และพัฒนาเติมเต็ม เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ตามกลยุทธ์คือ
เด็กสอนเด็กเด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุนชุมชนมีส่วนร่วม
เพื่อสนองนโยบายของจังหวัดที่ว่า
สร้างเยาวชนคนดีศรีสุรินทร์เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดตามหลักสามกสามย
กอที่หนึ่ง
กรรมการ
ชมรมของเรามีคณะกรรมการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ซึ่งชมรมคือร่มใหญ่ศูนย์เพื่อนใจคือร่มเล็ก ชมรมจะมีประธานรองประธานเลขานุการ และคณะกรรมการดำเนินงานสี่ฝ่าย
สี่ฝ่าย
จากการคัดเลือกของสมาชิกชมรม ในส่วนศูนย์เพื่อนใจจะมีผู้จัดการศูนย์และอาสาสมัครประจำศูนย์ มีโครงสร้างหน้าที่ชัดเจนดำเนินงานจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ห้า แล้ว การได้มาซึ่งความสำเร็จใดก็ตาม เรามีการประชุมปรึกษาหารือมอบหมายหน้าที่ชัดเจน พัฒนาศักยภาพให้ทีมงานเข้มแข็ง โดยมีการประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง โดยกระบวนการทำงานใช้ พี ดี ซี เอ คือมีการวางแผนการทดสอบตรวจสอบ การดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน
กอที่ สอง กองทุน ชมรมของเรามีการระดมเงินทุนหลากหลายรูปแบบเกิดจากสมาชิกชมรมร่วมคิดร่วมทำเช่น ประกวดเต้นร้องเพลง เป็นวิทยากรในการอบรมต่างๆ นอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์จากสมาชิกชมรม เพื่อจำหน่าย เช่น เสื้อ To be Number One ตุ๊กตาจากผ้าไหม และสติกเกอร์ไลน์
โอ้โหสติกเกอร์ไลน์
การสร้างกระแสให้กับชมรมเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอเรายังได้รับการสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันมีเงิน ปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนในชมรมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท มีสมุดบัญชีจดบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างชัดเจน สามารถตรวจสอบได้
ว้าวว้าวว้าว
ต่อที่ สาม
กิจกรรม
ชมรมของเราเน้นการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมและเกิดประโยชน์ต่อสมาชิก โดยการคิดเริ่มจากแกนนำและสมาชิกที่ผ่านการเข้าค่าย To be Number One Camp ระดับประเทศที่กรมสุขภาพจิตจัดขึ้น ซึ่งทุกกิจกรรมที่จัดทำขึ้นแล้วมีการวัดประเมินผลทุกครั้งว่า สมาชิกมีความชอบมากน้อยเพียงใด กิจกรรมมี สอง รูปแบบคือกิจกรรมภายนอกศูนย์เพื่อนใจและกิจกรรมภายในศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในปัจจุบันทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สมาชิกและครอบครัวรวมทั้งประชาชนทั่วไป จึงจำเป็นต้องป้องกันตนเองด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำรงชีวิตปกติในรูปแบบใหม่หรือ New Normal โดยการดำเนินงานของเราดำเนินงานตามมาตรการของจังหวัดอย่างเคร่งครัดคือมีการวัดอุณหภูมิ สวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์การดำเนินงานของเราดำเนินงานตามหลักยุทธศาสตร์ หลักของโครงการ To be Number One ในแบบเซเรนเซเรนที่เข้าใจได้ง่ายคือ
เข้าใจความต่าง
สร้างความคุ้นเคยอย่างมีสไตล์
ใครๆก็เรียกว่าพลังช้าง
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดชมรมของเรามีการจัดกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ที่หนึ่งคือ การจัดป้ายนิทรรศการ การจัดบูธกิจกรรมในงานสำคัญต่างๆ การจัดวิทยุเสียงตามสาย มีเพจ Facebook ให้ความรู้ มีสื่อโซเชียลต่างๆ และกิจกรรมที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือการคัดเลือก To be Number One Idol ซึ่งเป็นการคัดเลือกเยาวชนคนเก่งและดี เพื่อที่จะไปพัฒนาต่อยอดในมหาลัยของเรา และยังมีการประกวด To be Number One Dance Style Thailand Championship ในระดับจังหวัด ซึ่งเราเคยเข้ารอบในระดับภาคมาแล้วด้วย
ว้าวสุดยอดไปเลย
และเรายังมีการเข้าร่วมการประกวด To be Number One Idol ในระดับจังหวัดและส่งไประดับต่อไป และยังมีการประกวดชมรมในระดับอำเภอและระดับจังหวัดในทุกๆปี และยังเป็นสมาชิกนิตยสาร To be Number One ในทุกปีอีกด้วย ทุกกิจกรรมเป็นการสร้างโอกาส และสร้างประสบการณ์ให้กับคนในสมาชิก และเป็นการสร้างกระแสนิยม และชื่อเสียงให้กับคนในชมรมอีกด้วย
ยุทธศาสตร์ที่สอง
ยุทธศาสตร์ที่สอง
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ชมรมดำเนินกิจกรรมภายในศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ตามแนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาและพัฒนา อี คิว ซึ่งการปรับทุกข์ของชมรมมี สอง ด้านคือ หนึ่ง การพูดคุยตรงจากแกนนำหรืออาสาสมัครประจำศูนย์ในลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อน สอง การพูดคุยผ่านทาง Facebook และ ไลน์ กิจกรรมสร้างสุขของเรามีมากมายจัดขึ้นตามความต้องการ และนี่ เป็นเพียงกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE เท่านั้น ชมรมของเรายังมีกิจกรรมภายนอกศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ที่จัดขึ้นประจำทุกปี เช่น ค่ายราชภัฏสุรินทร์อาสา ค่ายชมรม TO BE อาสาพัฒนาท้องถิ่น กีฬาต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมเดินวิ่งการกุศลเพื่อเด็กและเยาวชน และกิจกรรมใหญ่ของเราที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ห้าหก มีนาคม คือ ค่ายรวมพลังมนุษยศาสตร์อีสานใต้ เป็นการรวมพลังห้ามหาวิทยาลัยราชภัฏอีสานตอนล่าง และนอกจากนี้ยังได้ส่งแกนนำเข้าร่วมโครงการ TO BE NUMBER ONE Leadership ระดับจังหวัดที่ขึ้นจัดขึ้นทุกปีอีกด้วย
นอกจากนั้นชมรมของเรายังมีโครงการใครติดยายกมือขึ้นใครติดยายกมือขึ้นเปิดโอกาสให้แสดงตัวเพื่อเข้ารับการบำบัดโดยสมัครใจ
ใครติดยายกมือขึ้น
มีศูนย์คัดกรองยาเสพติดในมหาวิทยาลัย เพื่อคัดกรองดูแลและส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์ จากการประสานงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ระดับจังหวัดคือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ยุทธศาสตร์ที่สามยุทธศาสตร์ที่สาม
ยุทธศาสตร์ที่สาม
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสร้างและพัฒนาเครือข่ายให้กับชมรม TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาจำนวน ห้า แห่ง เช่น โรงเรียนมัธยมศรีสำเภาลูน โรงเรียนหนองแวงวิทยาคม โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน โรงเรียนสิรินธร และโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา ในเขตอำเภอเมืองสุรินทร์จำนวน สี่ หมู่บ้าน และประสานงานกับเครือข่ายเดิมอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ชมรมเรายังขยายเครือข่ายเชิงรุกผ่านพลังเด็กและเยาวชน
พลังเด็กและเยาวชน
โดยการเชื่อมโยงพลังจากภาครัฐและภาคเอกชนในการสนับสนุนเครือข่ายแม่เป็นแม่ข่ายใหญ่มหาวิทยาลัย TO BE ปลอดเหล้าประกอบด้วยเจ็ดมหาวิทยาลัยอีสานตอนล่าง เช่น มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และยังมีและยังมีเครือข่ายค่ายมนุษยศาสตร์อีสานใต้ เกิดจากนักศึกษาห้ามหาวิทยาลัยได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนครราชสีมา และอุบลราชธานี เพื่อพัฒนาเครือข่ายให้เข้มแข็งและสร้างความสัมพันธ์อย่างยั่งยืน
จากการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ของเรานะคะเพื่อทำให้ผู้ที่มีอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด ปัญหาสุขภาพ ทะเลาะวิวาทต่างๆนะคะทำให้มีปัจจัยเสี่ยงที่ลดลง
ลดลง
มีความสุขเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มขึ้น
และคนในชมรมของเรานะคะ ยังเป็นที่ต้องการและที่ชื่นชมของสังคมอีกด้วย เช่นนะคะ ประธานชมรมของเราและผู้จัดการศูนย์ของเรานะคะ ได้รับทุนการศึกษา ได้รับรางวัลนักเรียนเรียนดี จากสาธารณสุขกลุ่มภาคกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และดิฉันรองประธานชมรม ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมการอบรมโครงการนักข่าวสายฟ้าน้อย ซึ่งคัดเลือกจากทั่วประเทศแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้น และเลขานุการของเรานะคะยังได้รับทุนทุนการศึกษาจากมูลนิธิฟันอีสานตลอดจนจบปริญญาตรีเลยค่ะ
ปัจจัยที่ส่งผลสู่ความสำเร็จคือมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีแผนโครงการพัฒนาชมรมทุกปี ขับเคลื่อนโดยพลังเด็กและเยาวชน โดยมีการบูรณาการจากหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนมาโดยตลอด
และที่สุดแห่งความภาคภูมิใจของชมรมเราคือ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเปิดศูนย์เพื่อนใจ To be Number One และตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของชมรมทำให้สมาชิกและบุคลากรในมหาวิทยาลัยรู้สึกซาบซึ้งภาคภูมิใจที่ได้สนองพระปณิธานของพระองค์
เราชาวชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
จะสืบสานโครงการ To be Number One ต่อไป
เพื่อให้เด็กและเยาวชนเพื่อนสมาชิกได้รับการดูแลและพัฒนาให้เป็นคนเก่งดีมีความสุข
พัฒนาเชิงรุกสู่ชมรมดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้ร่มพระบารมีตามความขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ